เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับวันนี้นะฮะเราก็กลับมาอยู่กันในเกม League of Legends Wild Rift กันอีกแล้วนะครับและวันนี้นะครับเราก็มาจัดอันดับแชมเปี้ยนนะฮะสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นแชมเปี้ยนที่แบบมือใหม่เล่นง่ายแล้วก็สามารถที่จะไต่ rank ได้สูงนะครับเหมาะสำหรับใครที่เพิ่งย้ายมาจากเกมอื่นนะครับสามารถที่จะดูคลิปนี้ได้เลยนะครับว่าตัวไหนเล่นง่ายบ้างตัวไหนโหดบ้างนะครับแล้วก็ skill ของเขาเนี่ยมีความสามารถอะไรบ้างนะฮะโอเคไปดูกันเลยดีกว่านะครับจัดไป ตัวที่ 10นะครับกับแอนนี่นะครับแชมเปี้ยนตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นแชมเปี้ยนอีกหนึ่งตัวที่เล่นค่อนข้างง่ายมากๆนะครับตัวของเขานะครับแน่นอนนะฮะ damage ของเขาก็แรงนะครับและที่สำคัญเนี่ยนะครับ skill ติดตัวของเขานะครับหลังจากที่เขาไล่เวทครบ 4 ครั้งเนี่ยการโจมตีครั้งต่อไปเนี่ยจะ stun ศัตรูนะครับ skill ที่ 1 กับ skill ที่2เนี่ยก็จะเป็น skill ที่ทำ damage นะครับ skill ที่ 1 เป็นการปล่อยไฟนะฮะส่วน skill ที่ 2 ก็เป็นการปล่อยไฟเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเป็นรูปกรวยนะครับแล้วก็ส่วน skill ที่3เนี่ยนะครับ skill ของเขา skill นี้นะครับเป็นการเรียกโล่ลดความเสียหายของเขานะครับตัวนี้ก็ combo ง่ายๆนะครับ skill ที่ 1 กับ skill ที่2เนี่ยจะเป็นตัวที่ทำ damage หลักนะครับส่วน skill ที่3เนี่ยนะครับก็จะเป็น skill ที่เอาไว้ตอนที่เราได้รับ damage นะครับก็คือเป็นการเรียกโล่ป้องกันนั่นเองนะครับส่วน ulti เนี่ยนะครับเอาไว้ใช้ตอนที่เราบวกแน่นอนนะครับเป็นการเรียกหมีออกมาช่วยตีคล้ายๆกับเฮล่านะครับถ้าเกิดว่าใครเคยเล่น Marvel Super War นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ทำความเสียหายด้วยเวทนะครับหรือว่า mage นั่นเองนะครับเลนหลักๆเนี่ยก็จะเป็นเลนกลางกับ support นะฮะ แชมเปี้ยนตัวที่9นะครับกับ Ezreal นะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นแชมเปี้ยนอีกหนึ่งตัวที่อาจจะเล่นยากกว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงถ้าใครเล่นเป็นเนี่ยบอกได้เลยว่าตัวนี้โหดแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยนะครับ damage ก็แรงนะครับมี skill ที่คอยหลบหนีด้วยนะครับและที่สำคัญเนี่ยนะครับ skill ที่ตัวได้รับความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นทุกครั้งหลังจากที่ใช้ skill โดนนะครับสามารถทับซ้อนได้ถึง5ครั้งเลยทีเดียว skill ที่1เนี่ยจะเป็น skill ที่ยิงได้ไกลนะครับแล้วก็ทำ damage แก่ศัตรูนะครับส่วน skill ที่2เนี่ยจะเป็นการปล่อยวงแหวนไปล็อกศัตรูนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราโจมตีโดนไอตัวที่มันติดวงแหวนเราไอวงแหวนตรงนี้มันก็จะทำการระเบิดแล้วก็สร้าง damage เพิ่มเติมให้เราอีกด้วยถือว่าแรงมากยืนแบบ1-1เนี่ย skill นี้ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับส่วน skill ที่3นี้นะครับเป็น skill ที่เป็นการ teleport นะครับเป็นการเคลื่อนที่นั่นแหละนะฮะเอาไว้แบบหนีก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาไว้ตอนที่เราบวกก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราพุ่งออกไปแล้วนะครับมันก็จะสร้าง damage แก่ศัตรูที่ใกล้เคียงด้วยส่วน ulti นะครับก็จะเป็นการปล่อยดวงไฟออกไปสร้าง damage นะครับก็ถือว่าค่อนข้างไกลเลยทีเดียวนะครับสำหรับ ulti ของเขานะฮะเป็นตัวที่เล่นง่าย combo ไม่ยากนะครับเลนหลักๆเนี่ยก็จะเป็นเลนล่างนะครับเป็น carry แล้วก็เลนกลางนะครับ ตัวที่ 8 Master Yi ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นแชมเปี้ยนอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างโหดนะครับแล้วก็เล่นง่ายมากๆนะครับในแชมเปี้ยนในตำแหน่ง jungle ด้วยกันเนี่ยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าสุดจัดประหลัดบอกมาก มีทั้งสกิลทำ damage นะครับสกิลฟื้นฟู HP กับตัวเองนะครับสกิล buff ความเร็วในการเคลื่อนที่สกิลเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับโดยเฉพาะสกิลที่ 1 นี้นะครับสำหรับสกิลที่ 1 นี้นะครับจะเป็นการ teleport แล้วก็สร้าง damage นะครับแล้วก็จะไม่ตกเป็นเป้าหมายด้วยนะฮะส่วนสกิลที่2นะครับจะเป็นสกิลที่คอยฟื้นฟู HP กับตัวเองนะครับสกิลที่3เนี่ยนะครับจะเป็นการเพิ่มโบนัส True Damage นะครับก็คือว่าเป็นการโจมตีแบบไม่สนเกราะนั่นเองที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือ ulti ของเขานะครับ ulti ของเขาเนี่ยจะคอย buff ในเรื่องของความเร็วในการโจมตีแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับและที่สำคัญเนี่ย ulti ของเขาเวลาเราใช้เนี่ยเราจะไม่ติดเอฟเฟกต์ slow ใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะเป็นสกิลที่เอาไว้ตามตื้อฝั่งตรงข้ามได้ดีเลยทีเดียวนะครับผม ตัวที่ 7 นะครับซิกตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นแชมเปี้ยนของตัวที่เล่นค่อนข้างง่ายมากๆนะครับสกิลของเขาทุกสกิลเนี่ยจะเป็นสกิลที่แบบโจมตีในระยะไกลหมดเลยนะครับเราไม่ต้องเอาตัวเองเนี่ยไปเสี่ยงแบบใกล้ๆตัวฝั่งตรงข้ามนะฮะการใช้สกิลของเขาเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับตัวนี้ตัวหลักๆเนี่ยก็จะเป็นการปาลูกระเบิดแล้วก็สร้าง damage นะครับสกิลที่1เนี่ยจะเป็นการปาระเบิดนะครับส่วนสกิลที่2เนี่ยนะครับจะเป็นการปาระเบิดเวลาออกไปเหมือนกันนะครับภายใน4วิเนี่ยมันก็จะระเบิดนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครไม่อยากรอ4วิเราก็กดสกิลที่2ซ้ำได้มันก็จะระเบิดทันทีนะครับส่วนสกิลที่3เนี่ยนะครับจะเป็นการปาลูกระเบิดกระจายออกไปนะครับถ้าเกิดว่าศัตรูมาเหยียบเนี่ยมันก็จะระเบิดนะครับแล้วก็ยิ่ง ulti ของเขาเนี่ยถือว่าแรงมากๆนะครับเพราะว่า ulti ของเขาเนี่ยจะเป็นการโยนระเบิดลูกใหญ่แล้วก็โยนได้ไกลมากๆนะฮะ เป็นหนึ่งตัวที่เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆเล่นง่ายนะครับสกิลไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะฮะชอบมากเลยตัวนี้นะครับเลนหลักๆของเขาเนี่ยก็จะเป็นเลนกลางนะครับกับ carry นั่นเองนะครับเลนล่าง ตัวที่ 6 นะครับกับ Ashe นะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นแชมเปี้ยน AD Carry อีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างโหดมากๆนะครับเป็นตัวเริ่มต้นที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะมีกันอยู่นะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับคือมันเป็นตัวเริ่มต้นที่ผมมองว่ามันโหดมากๆเลยนะครับยิ่งช่วง late game เนี่ยคือมันจะยิงแรงมากๆนะครับแล้วก็สกิลของเขาเนี่ยไม่ได้มีสกิลอะไรที่มันแบบซับซ้อนมากมายเลยนะครับสกิลทำ damage หลักๆเนี่ยก็จะมีสกิลที่ 1 แล้วก็สกิลที่2นะครับซึ่งสกิลที่1เนี่ยนะครับเวลาเราเก็บ stack ครบแล้วเนี่ยสกิลที่ 1 มันจะใช้ได้แรงมากนะฮะสกิลที่ 2 ก็จะเป็นการยิงธนู 9 ดอกออกไปนะครับยิงเป็นแบบยิงกระจายกันออกไปอ่ะสามารถที่จะโดนแชมเปี้ยนฝั่งตรงข้ามได้หลายตัวมากๆนะครับแล้วก็สกิลที่3เนี่ยนะครับเป็นการปล่อยเหยื่อออกไปนะครับเพื่อที่จะดู map นะครับเปิด map นะฮะซึ่งเป็นสกิลที่ดีมากๆนะครับสำหรับสกิลนี้นะฮะส่วน ulti ของเขาเนี่ยนะครับเป็นการยิงธนูผลึกน้ำแข็งนะครับคือจะเป็นสกิลที่ทำ damage ได้แรงเหมือนกันนะครับสำหรับสกิลนี้ถ้าตัวไหนโดน ulti ของเขาจังๆเนี่ยก็จะเป็นการสร้าง damage แล้วก็ stun นะครับแล้วก็บริเวณรอบๆเนี่ยก็จะสร้าง damage แล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วยนะฮะเป็นแชมเปี้ยนอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างแรงมากๆนะครับคอยเก็บ stack ของสกิลที่ 1 ให้ครบแล้วกันนะฮะมันจะปล่อยได้แรงมาก แชมเปี้ยนตัวที่5นะครับกับ Blitzcrank นะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับก็เป็นแชมเปี้ยน tank support อีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างโหดมากนะครับเป็นตัวที่ support carry ทีมเราได้ค่อนข้างดีมากนะครับ ใครเคยเล่นMarvel Super War นะครับตัวนี้นะครับจะคล้ายๆกันกับกรูทเลยนะฮะเป็นการดึงศัตรูเข้ามาหาตัวเองนะครับซึ่งตัวเขานะฮะแน่นอนนะครับมี skill ดึงนะครับมี skill ที่เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับมี skill ที่คอยทุบแล้วก็ให้ศัตรูเนี่ยลอยขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ulti ของเขาเนี่ยจะเป็นการทำ damage บริเวณรอบๆเป็นอีกหนึ่งตัวที่เหมาะสำหรับใครที่จะเล่นนะครับเอามาเล่นกับ AD Carry ทีมเราเนี่ยได้ค่อนข้างดีมากๆนะฮะสุดยอดจริงๆตัวนี้นะครับ แชมเปี้ยนตัวที่ 4 กับกาเลนนั่นเองนะครับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นแชมเปี้ยนเริ่มต้นทั้งในเวอร์ชัน PC แล้วก็ในเวอร์ชันมือถือนะครับเหมาะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่อย่างมากนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะบอกได้เลยว่าตัวนี้นะครับมีทั้ง skill ทำ damage นะครับ skill โล่นะครับคอยต้านทานเวท skill หนึ่งเนี่ยจะเป็น skill เปิดเลยนะครับ โดยถ้าเรากดใช้เนี่ยก็จะได้รับความเร็วแล้วก็วิ่งไปฟาดใส่ศัตรูนะครับ skill ที่2เนี่ยจะเป็นการสร้างโล่นะครับได้รับ เกราะต้านทานนะครับ skill ที่3เนี่ยจะเป็นการหมุนนะครับเป็นการควงดาบไปรอบๆนั่นเองนะครับส่วน ulti นะครับก็จะเป็นการสร้าง damage นะครับตัวนี้เล่นง่ายมากๆนะครับการ combo ง่ายๆนะครับก็จะเป็นการกด skill ที่1นะครับตามด้วย skill ที่3นะครับเป็นการหมุนนะครับแล้วก็กดโล่นะครับ skill ที่2นะฮะพอมันจะตายแล้วเนี่ยเราค่อยกด ulti นะครับ แชมเปี้ยนตัวที่3นะครับกับมอลไฟนะครับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับก็เป็นแชมเปี้ยนอีกหนึ่งตัวที่ทำเกมได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เล่นง่ายมากๆนะครับตัวเขานะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ เกราะเยอะมากนะครับแล้วก็มี CC ค่อนข้างเยอะในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับ skill ของตัวนี้มี skill ทำ damage นะครับ skill ลดความเร็วในการเคลื่อนที่มี skill ที่คอยทำให้ศัตรูเนี่ยกระแทกลอยขึ้น และยิ่ง ulti ของเขานะครับเป็นการพุ่งไปหาศัตรูสร้างความเสียหายแล้วก็กระแทกให้ศัตรูเนี่ยลอยขึ้นนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นตัวเปิดชั้นดีเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ แชมเปี้ยนตัวที่2นะครับกับโซน่านะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับก็เป็นแชมเปี้ยน support อีกหนึ่งตัวที่ใน rank สูงๆเนี่ยนะครับคนเล่นค่อนข้างเยอะมากนะครับเป็น support ที่ดีเลยทีเดียวนะฮะเล่นง่ายมากๆนะครับบอกเลยตัวนี้นะครับ ตัวเขานะครับ skill support เขาเนี่ยมีเยอะมากๆนะครับมี 3-4 skill เกือบหมดเลยอะนะครับ skill ที่1เนี่ยนะครับจะเป็นการสร้าง damage แก่ศัตรูนะครับแล้วก็จะคอย buff โบนัส damage ให้กับเพื่อนที่อยู่ข้างๆด้วยนะครับ skill ที่ 2 ก็เหมือนกันนะครับเป็นการฟื้นฟูตัวเขาเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมนะครับแล้วก็เพิ่มโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ skill ที่ 3 ก็เป็น skill ที่เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้กับเขานะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้กับเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆด้วยนะฮะเป็นตัวที่เล่นง่ายมากๆนะครับคอยเดินตามเพื่อนเดินตาม carry นะครับคอย sup carry กด 1 2 3 ก็พอนะครับส่วน ulti เนี่ยเอาไว้ใช้ตอนที่บวกก็พอนะครับ แชมเปี้ยนตัวสุดท้ายอันดับที่1นะครับกับอารินั่นเองนะครับแชมเปี้ยนตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นง่ายมากๆนะครับแล้วก็ damage เนี่ยแม่งโคตรแรงเลยนะฮะนะครับเป็นตัวที่ใครที่ชอบเล่น mage นะครับใครที่หัดเล่น mage ใหม่ๆเนี่ยตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยผมการันตีได้เลยว่าโหดแล้วก็เล่นง่ายนะครับมี skill ที่ทำ damage นะครับ skill ที่ดึงศัตรูเนี่ยเข้าหาตัวเองนะครับแล้วก็มี skill ที่เคลื่อนที่ด้วยนะฮะโดย skill ที่ทำ damage หลักๆเนี่ยก็จะมี skill ที่1กับ skill ที่2นะครับซึ่ง skill ที่2เนี่ยตอนนี้ก็เรียกได้ว่ามีการเพิ่มเอฟเฟกต์ความเร็วในการเคลื่อนที่เข้ามาด้วยนะครับส่วน skill ที่3เนี่ยเอาไว้ดึงศัตรูเข้าหาตัวเรานะครับแล้วก็ ulti ของเขาเนี่ยจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้านะครับแล้วก็ปล่อยกระสุนวิญญาณสร้าง damage นะครับซึ่งเราจะใช้สร้าง damage แก่ศัตรูหรือว่าจะใช้หนีก็ได้นะฮะ skill นี้คือเขาเป็น mage ที่แบบ skill เนี่ยแม่งดีหมดทุก skill เลยนะครับ skill ทำ damage ก็มีนะครับ skill ดึงศัตรูเข้าหาตัวเองก็มีนะครับหรือว่า skill พุ่งไปหาศัตรูก็มีนะฮะซึ่งมันสามารถที่จะใช้ได้หลากหลายแบบมากนะครับจะใช้หนีก็ได้จะใช้พุ่งไปหาศัตรูก็ได้นะครับคือมันเป็นตัวที่ค่อนข้างดีมากๆเลยแหละนะครับเหมาะมากสำหรับใครที่หา mage ที่แบบโหดๆแล้วก็เล่นง่ายๆนะครับตัวนี้ผมแนะนำเลยนะฮะ ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับการจัดอันดับแชมเปี้ยนนะครับถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยกันเนาะนะครับวันนี้อาจลงคลิปดึกหน่อยนะครับพอดีว่าติดธุระนะฮะก็รีบมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูโดยเร็วที่สุดนะครับโอเคนะครับหากเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคครับวันนี้ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ